นี่ครับมาเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตรงเนี้ยครับเที่ยวชเวลากองนะครับ
ขอบอกไปด้วยครับบอกไปนะครับ
เนี่ยไปถ่ายรูปกับเจดีย์ชเวลากองนะพี่สวยนะครับ
ยังครับยัง
ไปใกล้ๆนี่ครับ2 กิโลเมตร
นี่ไม่ไกล2 กิโลครับ ตุ๊กตุ๊กพวกเอาเราเป็นอะไรคนไทยใช่ไหมพาไปเที่ยว เนี่ยคนไทยเหมือนกัน เป็นสามล้อมาเที่ยว เนี่ยถ้าไม่ใช่คนไทยคนนอกก็พาไปเที่ยวได้ ตุ๊กตุ๊กพวกเอาเรา
No
ปาโกต้าน้ำตกน้องแนท
อ่ะ ไปละ
มาร์เก็ตไทยแลนด์เต็มๆอยู่ลูกอยู่ไซอิสวันปาโกตา
เดินเอาเดินไปดูก่อนเหรอ
อ๋อ
ไปเที่ยวกันได้ครับ
ยังครับ
ไปข้างหน้าไม่มีอะไรเป็นถนนใหญ่ไปเชียงตุงนะครับเพราะว่าตลาดก็อยู่ตรงนี้นี่ผมพาเที่ยว5ที่
อ๋อครับ อ๋อครับโอเคฮะ
คนละ100 บาทไปกลับกลับมาค่อยจ่ายเพราะคนไทยเหมือนกัน คนแม่สายมาหากินฝั่งนี้ตอนเย็นเรากลับไป เดินไปข้างหน้าเป็นถนนใหญ่นะเพราะตลาดก็อยู่ตรงนี้เองครับ
ครับผมครับ
ไปเที่ยวกันก่อนก็ได้ไหนก็มาแล้ว
หน้าของละไปเชียงตุง
กลับบ้านเกิดกลับบ้านไม่ว่าแต่ก็สนุก โอ้จะเบียดแล้ว
เฮ้ยเหมือนอีทวงไฟยัง วงเวียนโอ้ ก็ยังมาเป็นปัญหาเรื่องภาษาอยู่ได้ เออ
อ๋อมันกันอยู่ยิ่งเข้าผิด
เนี่ย
เขียนว่าเขียนร้อยมาถึงพม่าแล้ว
นี่ Wi-Fi นี่ไง แว่นสีเขียวอะยะ อ่า โอเค เดี๋ยว นี่บรรยากาศ ของฝั่งของทางพม่านะครับ ก็คล้ายๆกับ บ้านเรานั่นแหละ เป็นย่านการค้า ที่แม่สายแต่เป็นฝั่งพม่า นี่ครับก็ ดูเองครับถือว่าเรามาแอลเมืองนอก โอเคนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆสองข้างทางครับร้านค้า เออ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งพม่า กำลัง จะ ปิก บ้านเฮา โอเคติดตามไปเรื่อยๆครับ เพื่อกินอาหารเที่ยงที่ ฝั่งพม่า ดูนะครับดูว่าจะ เป็นเหมือนบ้านเราครับ ได้เนี่ยมีกาแฟ ของว่างก็มาเอากันได้ บ่ยากบ่ลำบากอย่างนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
ถามว่าเสียเล่นเลยเนี่ย
อ๋อ ครับตาออกจากด่าน เข้าสู่ ไทยแลนด์
จริงอ่ะ
โอเคฮะ
ไทยอ่ะ
อีกหนึ่งด่าน อันนี้ แล้วครับ
เอาฝั่งไทย
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โซเฮีย แล้วครับ อ๋อ ผมอยู่ว่าอย่างไรจ้ะ เข้าใจเนาะ เอาละเข้าสู่พรมแดนสหประชาชาติ ที่ไทยนะครับ ตรงนี้เมียนมา ปุ๊บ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  โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปไทยฝั่งประเทศไทยอีกทีนึง แล้วเราก็ถึงบ้าน Thank you นี่ฟังแม่สาย โอ้แม่สาย <laughs> ฟังไทย โอ้ฟังแม่สายก่อนนั่งกับฟังไทยเนี่ยกะโอ้ยบ้าเอ้ย
ฝั่งท่าขี้เหล็ก
น้ำพุต้าขี้เหล็ก เริ่มออกมาขายในภาษาละ
ปี เธอเลงไว้นะถ้าได้
อันตั้งแน่นี่บัดถ้าถามได้ก็
ตรงไหน เอาของไปเอา
ไหนไหนไหน
เอ๊ะหรือเขาเดินเข้าตรงนี้
ไปละไปละ อันนี้ฝั่งแม่สายนะครับที่เขาอยู่ฝั่งท่าขี้เหล็ก มาถึงนี่ต้องอู้เป็นฟัง
สีมันคนละอย่าง
เข้าใจโอเสื้อ
เนี่ยตอนนั้นออกมาตรงเนี้ยแล้ว
กะดิกี้มาหั่นสดๆเลยอ่ะอาหารนั้นดิบๆเลยวันนั้นออกมาอ่ะเฮ้ย
คือสิ่งแรกประชาชนมา
แล้วมันโผล่มาได้อย่างไรวะ นี่เหรอตลาดสายลมจอย
ถ้าเรามีประชาชนเราจะรู้สึกว่าโอเคอยู่
แล้วหูไงว่าเฮ้ยข้ามน้ำมาได้อย่างไรวะ ดูชาเลยนะ
เธอจำชาที่ส่งให้สีได้ไหม
แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับ บ้านเรา มีโอกาสคราวหน้าจะมาใหม่ โอเคเดี๋ยว ดู บรรยากาศของการเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ จากแม่สายเดี๋ยวสุดยอดไปที่ปิกบ้าน เนี่ยนะครับ เอาละครับจากที่จอดรถเราก็มุ่งหน้า กับ Home Sweet Home
รักรออยู่
นี่ ย้อนแสงนิดนึงแล้วก็ต้องมาข้างๆเพราะเจ้านายประเดี๋ยวนี้ด่าหัวละ
ดูอี
อ๋อห้ามจอด
เจ้านายบนพุมพำพุมพำ
อ๋ออันนี้ปั่นไปไหนเอ่ย ปั่นไป พม่า อ๋อเนี่ยตรงพม่า เอาละครับ โอเค ไปแล้ว มาของเราเจ้าเดียวนะ
ไม่มีใครซื้อเนาะสมัครซื้อจากข้างนอกหมดอ่ะ
นี่โรงแรมเบิร์ด
เชียงสามเจียงของ แล้วทำไมเราผ่านพี่เบิร์ดอะวันนี้เขาไม่ได้ผ่าน ผ่านกับผ่านใช่ไหมคะ
จะไป
วันนี้จะไปไหน
27 โลค่ะ
สามเหลี่ยมทองคำ27 โล
วันนี้จะไปสามเหลี่ยมทองคำเหรอ
เพราะโดนด่าแล้ว
โอ้ยโดนด่าทีเดียวไปเลยเนาะ
ไหนก็โดน
ด่าทีพี่โบงอนแน่น่า ซุกอยู่ที่ปุ่น
โบ เอาของกินมาล่อได้
อีพี่นี่มันนะ
ไม่ถึง
แสน
เราต้องไปตังเจียงแสนนะ
สะพานมิตรภาพแม่จันอำเภอแม่จัน ไปทางไหน ไอ้เหรอเชียงแสนมา ตรงอ่ะ
อืมตรง
ศิลามณีรีสอร์ทอ๋อเอ๊ะนี่มันของมันดาราไปใช่กะ หรือว่า ไม่มีข้อมูล
ไม่มีคอม Google ไม่ทำงาน
อันนี้ก็ไปแล้วบ่เนาะ ไม่ใส่ปะกะ
เออได้ไปตังบ้าน หมู่บ้าน ที่เที่ยวหนึ่งเลยเนาะ
ใหญ่ เนี่ยสามเหลี่ยมไปละ ลุ่มเนี่ย
โอ้ขายเยอะแยะเลยนี่ถึงแล้วเหรอ
เนี่ย เนี่ย
จอดเนี่ยเนาะ
จะอยู่ลุ่มเนี่ยเขาได้เหรอ
อืมจอจัง
พูดเหรอ
ไม่เห็นรถเครื่องต้องมาจอดตรงนั้นด้วยเนี่ย
ไม่หนอได้เหรอโอเค ถึงแล้วครับสามเหลี่ยมทองคำ
พี่เจอขนอยู่มันใต้กระดำ
เออ
ความรู้สึกดี
โวยเนาะ
นี่ครับเรามาถึงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำอันนี้เป็น ไปเขียนไว้ ผู้ใดลอดท้องช้างจะมีอายุยืนนานเคราะห์ร้ายจะกลายเป็นดีนะครับมันจะมี นี่ มาดูตรงเพจก่อน เหนือสุดยอด สยาม เหนือสุดสยาม นี่ อันนี้เป็น เอ๊ะรู้สึกว่าจะน้ำโขงหรือไม่แต่ยังฝั่งลาว ก็ อ๋อนี่ไง จึกจึกจึก แล้วฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นี่ไง สาม แดน ถิ่นงาม
โอเค
พม่า เห็นยัง
ตรงนี้ก็จะไหลลงมา
จุด เรียนไหลลงมาที่พระสังกัจจาย
อ๋อ
บริเวณที่ชมวิวของสามเหลี่ยมทองคำ
ไปดีกว่า
ขึ้นกันขึ้นกัน ขึ้นไปบนพระพุทธรูป อืม เอ้ย เอาละเอาละเอาละเอาเถอะเถอะเหมือนกันนะ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาถึงณดินแดนสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้แล้ว ขอน้อมเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญลงเหรียญลอยผ้ามหากุศลขอพรพระยกยกคืนแผ่นดิน
มาถึงแล้วตีคล้องซะหน่อย เห็นหน่อย ปึ้ง ฝั่งประเทศลาวนะครับ
เหรียญ
ก็ขอตัวไป
เออเออ
สี่เส้นนี้ไป12ปันนาเนี่ยน้ำเนี่ย
อ่า
เชียงรุ้ง เชียงของไงนี่เหรอ อ๋อเชียงของมันก็ใกล้ลาว
อืม
ที่ไหนอะเนี่ย
โอเค ส่งไปเรื่อยๆ เท่าที่เก็บรูปมาได้เนี่ยครับ ถ้ามีโอกาสก็ มาเอากันได้เลย ไม่ยากครับการเดินทางไปเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมาก ถือว่าอากาศดีนะเนาะ
อากาศดี สวยนะ
เอาไปนี่แหละไปตีได้ไอ้หยัง หูบยัง เหรอ
ไม่ชัด
ไปไหนอ๋อ
ก็ไปหา ใกล้กันจังเนาะมันนึกว่าอยู่ไกลแบบขนาดเลย
เนี่ยข้ามโขงมาตั้งแต่ อย่างวัดธาตุพนมอ่ะเปิ้นยังแบบพายเรือมาทำบุญอ่ะวันศีลวันตาลอ่ะ ไปตรงไปก็อย่าไปเชียงแสนเนาะเราจะเลี้ยวขวา
ค่ะนี่ฝั่งตรงนี้เป็นทางเชียงของ
เอ็นดูเนาะไม่มีใครเช่าเลยอะ
เออถ้าเรามันมีเราไอ้นะป้ายไอ้
เชียงของอ่ะ
เชียงของหม้ออ๋อจะออกเชียงของหม้อ
อืม
เออ
ก็บอกว่าเอาอย่างนี้
เลี้ยวออกเอาไปเอาเลย
ถ้ามันเขียนป้ายทางเลี่ยงเมืองแบบแม่นละ
อืม อย่ามาว่ากัน เวียน ออกแม่จันมา โอเค พูดไปเชียงของอ่ะ
มีทุ่งทานตะวันด้วย
มีกุฏิอ่ะ
นี่ทางตะวันออก มูตังไหมล่ะ ดอกหญ้า ChiangRai เป็น4 กิโล
แม่จันเชียงไฮ้แม่ละกะแม่ออก
เป็นทางเลี่ยงเมือง
เออ แม่หรอ
เออ
สนามบินเชียงไฮ้
บ้านก็ยังเป็นต้งเป็นนาบ้านเขาเป็นตึกอะ
โอ้ไปได้แล้วพอฮะ ได้เลยได้
ทางแม่ค้าหัว
คือสนามบินมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะแม่นอแต่บ้านหอแห้งว่าไอ้อย่างว่า
ใช่
แต่อันนี้นี่ตั้งแน่กะ
โอ้โหเข้ากลาง
เออ มันแสดงว่า
ข้างหน้าเพราะว่าตรงนี้มันปิดตรงนี้ปิดตาย
อ๋อเออเอาห้าร้อยเหรอ ไอ้แสดงว่ากว้างขนาดอะไรกันอ่ะ
ต้องไป
อ่า
เข้า โหลสนามอากาศ
อ่า
เข้าเมือง
สนามบินเข้าเมืองอ่ะ
เขาต้อง
ไปฮะเหรอ
เขาบอกแบบแผนที่จะบอกว่าลอดอุโมงค์ก็ได้เอออันนี้ก็ได้อ่ะ
เข้าเมืองอ่ะ เออเอา นี่ไง แต่อากาศยานเออแต่พูดถึงว่าเป็นใหญ่เนาะบ้านเฮาอันนั่นน่ะ
ใหญ่นะ
แม่เนาะทางนี้
ทางเข้า
42อันนี้ก็คือมันทับได้จาก บ้านเฮาว่ากะ บ้านออกกรุงเทพเชียงรายมั้งแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายได้กะ
มันมีสายการบินเปิดมัน นะ ต้องดู มันพวก